คำ
คำไหนวะ
คำ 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 นี่มีไหนวะ คำ ไอ้คำ ไอ้คำ คำ เออ ไอ้คำ คำ ไอ้คำ
โอ้ยก็โหหาดีๆก็ได้รู้
ว่าห้องนะเหมือนเจ้าอ่ะหาเตียวซ่อหาปลาควายอ่ะห้องก็ใหญ่เนี่ย โอ้นี่มันอยู่นี่
หาโหนก็เว้ย
มันยังบอกไปเล่นสาว่ายน้ำ
มีอ่ะ
เออ ลุ่มมะเนี่ย
มา
ลูกมาพอลูกมาพอ เออ
ห้องแห้งเนี่ยตายดังล่ำเหลือง
หูลึงอะ ตาที่มีมอนกันเนี่ยที่พอเนี่ยที่พอ สาว่ายน้ำเนี่ย นี่ผมลงไปเล่นไปอยู่กับตายในห้องน้ำบุญ
โอ้น้ำมาป่ะ
เออ
โอ้
ลงไปเล่นเย็นๆเห็นหน่อยกัน
ไปอ่ะ
เดี๋ยวมาเล่นฟ้านี่ก่อนเลยเนาะ
ก็ชิงพอน้ำเดือดท่านบุดบุดฮะหนังฮะก็โลกว่ากับเงาถ้าใครมาเล่นน้ำเย็นๆไม่ใช่มาเล่นน้ำร้อนนี่
อันนี้บ่ได้ฮ้อนมันเป็นระบบน้ำปื้นที่มันบุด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 เนี่ย นี่
ฮะไปหูฮะมันเดือดอะ
บอกหูเรื่องบานี่
ผมฮะบอกหูเนาะโอ้ย
บูถามกะมือยุบพอ
เออ เย็นเว้ย
เย็นเนาะ เออตาก่อนใหญ่ตรงหน้าบาร์มันกะ
ทางโน้นเลย
เนี่ยตังลงเนี่ยกะ
มาเง่า
โรงแรมเปิ้นนี่จึงคือแต่บ่เฮ้ย ตาว่ายน้ำโคตรกว้างเลยอ่ะ
กว้างขนาด
เอออู้ถึงเรื่องน้ำหานี่ดำน้ำเก่งไปที่หนึ่ง
โอ้ยิงว่าไปเลยละยิงว่าไปเลยละ
อู้ไปก็หาว่าไอ้คุยหาดำที่น้ำปิงบ้านเขานี่นะ
บ้านเขาเนี่ยนะน้ำปิงเนี่ยนะ
เออหาดำโพดไปแถวแม่น้ำน่านนู่น
เอาอย่างหายใจบ่ะ
ได้บักคุยหายใจอ่ะ
ชิงเนี่ยนะหมกดำน้ำปิงนี่นะเป็นน้ำน่านมันเนาะ หาหิมโพเกาะสมุยเนี่ย หันดำมาเลยเป้าลงปุ่นอันดามันมุ่นดำมาเลยนะมือนตาเลยหิมโพ
เออบักคำโว
เออบักโอวอชิงเนี่ย
ที่มาว่าหาบอกอีกใดหนึ่งแน่จริงแข่งดำน้ำมาบอก
เอากันไหม
ถ้าไข่การโดนโต๊ะหัวสองกำ
เออ
เออจับมือหนึ่งลูกก็จาย
ลูกก็จาย
ลูกก็จายเนอะคำเนอะ
ฮะก็แค่หัน
กำไหนกำนั้นเนอะ
หมกดำน้ำปิงเนี่ยไปสวนน้ำหน่ะเออ
ฮะก็ให้หันเหมือนกันคิงไปพดอันดามันว่ะ
มา ลงห้องกันเนอะ 1 2 3 ว่านี่อย่ามาเมินบ่ะ คิงนี่ว่าออกหักโอ
โอ้ลักฐานหันอยู่โทษโหคิงขึ้นมาหันหากอ
คิงก็ดำหันนะโหล
หาดำอยู่ไง ยอมหาความจริงหน่อยคำโวคิงเนี่ยวันๆนี่ก็คำโว
เออยอมป่ะอ๋อลูกประจายป่ะอ๋อ
เออมา โอ้ยเดี๋ยวนี่มือพะแรด หนึ่ง
สองแล้วก็
ก็หนึ่งอะตะกี้พะแรดอะ เออนี่พะแรดนี่พะแรดคืออะไรขอโทษขอโทษนี่พะแรดพะแรด อ่ะสอง
สองกำแล้วเนาะ
เออสองกำ
ถ้าลูกประจายนะ
บักกิ้งก็ว่าบักกิ้งกะจะไปปากดีกะ
เออได้ มันสองกำจับใดปลาเล็ดแล้วปลาเล็ดยังดังบะ
มีบริการสระว่ายน้ำขนาดใหญ่และฟิตเนสเซ็นเตอร์ เครื่องออกกำลังกายที่หลากหลายและทันสมัย ขนาดห้องกว้างขวาง สงบสะดวกสบาย ห่างจากสนามบินเชียงใหม่เพียง 15 นาที ต้องที่ เดอะริชชี่เชียงใหม่ครับ